เอาละครับกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธี ให้ได้ยินแต่เสียงเกมนะครับ ไม่ให้ได้ยินเสียงตัวเอง หรือว่าเสียงไมโครโฟนของเราที่ผมพูดอย่างนี้นะครับ แต่ว่าตอนนี้ผมปรับให้มันได้ยินอยู่นะครับ ผมก็จะมาสอนให้มันได้ยินแต่เสียงเกมนะทุกคน แล้วก็อันดับแรกเราต้องไปโหลดแอปนี้มานะครับ อันดับแรกเข้าไป Play Store แล้วก็เข้ามา พิมพ์คำว่าแอปตัดต่อวิดีโอ หน้าจอนะจ๊ะ นี่ของผมก็จะขึ้นมาอันแรกนะครับ นี่ครับ นี่ ผมก็ติดตั้งไปเรียบร้อยนะครับกดเข้ามาตรงนี้ นี่ สมมติว่าโหลดแล้วนะครับ เรากดเข้ามาเลย ปั๊บ อันนี้เป็นคลิปที่ผมตัดต่อไว้นะครับ เราก็เข้ามาตั้งค่ากันเลยนะครับ เราจะให้ได้ยินแต่เสียงในเกม ไม่ได้ยินเสียงพูดเหมือนผมพูดอย่างนี้นะครับ ก็จะได้ยินแต่เสียงเกมเลย เราพูดอะไรก็ไม่ได้ยินนะครับ เราก็ ปรับตามผมเลยนะครับ อันนี้เป็นหน่วยเวลา ก่อนการบันทึก อันนี้เราจะ เลือกตามใจก็ได้นะครับ เป็นกี่วิกี่วิ นับ1 2 3 แล้วก็อัดหน้าจอประมาณนี้ ผมจะเอาไว้1วินะครับ นี่ ก็จะประมาณนี้ครับ ความละเอียดของผมก็จะเป็น 1920 นะครับ ก็ หมุนหน้าจอผมให้เป็นอัตโนมัติไปเลยนะครับ แล้วก็ bitrate อะไรเนี่ย ผมปรับเป็น 8 นะครับ เพื่อจะให้ มันสมดุลกับโทรศัพท์นะครับ แล้วก็ frame rate นะครับ ผมแนะนำให้เป็น 60 นะครับ แล้วก็ อันนี้ก็จะเป็น รูปแบบในการเข้าร่วมรหัสไฟล์วิดีโอผมเป็นอันนี้นะครับ ปรับตามผมเลยนะครับ นี่ผมก็จะตอนนี้ผมเปิดอัดเสียงอยู่นะครับ แล้วก็คุณภาพเสียงนะครับ นี่ให้เป็น 128 นะครับ อันนี้ไม่ต้องสนใจมันเป็น เอ้ยต้องปรับครับเป็น1เอ้ยไม่ใช่ 48,000 นะครับ แล้วก็ มาตรงนี้เลยนะครับ นี่ตรงสำคัญนะครับ แหล่งที่มาของเสียงนะครับ นี่ ตอนนี้ผมเปิดเป็น ไมโครโฟนอยู่นะครับ เพราะว่าผมอัดเสียงของผมอยู่ แต่ว่าถ้าจะให้ทุกคน ไม่ได้ยินเสียงพูดเหมือนผม แต่ว่าเป็นเสียงเล่นในเกมอะเล่นได้ยินเสียงในเกมให้ทุกคนปรับมาตรงนี้นะครับ เสียงที่ไม่ผ่านกระบวนการบีบอัดนะ นี่กดตรงนี้ปุ๊บแล้วก็เล่นเกมแล้วอัดหน้าจอไปเลยนะครับ มันจะทำให้ไม่ได้ยินเสียงพูดเหมือนผมพูดอยู่ตอนนี้นะครับทุกคน แต่ตอนนี้ผมต้องอัดหน้าจอแล้วก็พูดไปเลยผมต้องใช้ไมโครโฟนนะครับ แต่ทุกคนต้องกดตรงนี้ถ้าไม่อยากให้ได้ยินเสียงพูดนะครับนี่ก็กดตรงไมโครโฟนไม่ใช่ไมโครโฟนเสียงที่ไม่ผ่านกระบวนการบีบอัดนะครับ นี่กดตรงนี้นะ แล้วก็เรามาดูกัน อันนี้นะ มันก็เป็นพวก อะไร ตั้งให้ตั้งค่าเล่นๆนะครับ เรามาดูนะครับว่า ตั้งค่าในเกมเราต้องตั้งค่ายังไง นะครับ นี่ครับก็กดเข้ามาตั้งค่านะครับ ก็ให้ทุกคนปรับตามผมเลยนะครับนี่ของผมเครื่องของผมก็จะเป็น ปรับเป็นขั้นสูงได้นะครับสำหรับใครที่ปรับไม่ได้ก็ปรับเป็นมาตรฐานหรือราบรื่นนะครับของผมก็จะปรับเป็นอย่างนี้ครับ สว่างมากสว่างมากไม่ต้องปรับนะครับ เป็นปกตินะครับ แล้วก็ขั้นสูงเปิดแค่ขั้นสูงอันเดียวนะแล้วก็ shadow ไม่ต้องปรับนะครับ เพราะว่าจะทำให้เครื่องหน่วงและ lag ครับขึ้นมามากขึ้นนะครับ แล้วก็คมชัดสูงไม่ต้องปรับนะครับ เดี๋ยวมันจะทำให้ สมรรถภาพในการ เข้าเล่นเกมหรือว่าอัดคลิปของเรามันหน่วงหรือว่า lag นะครับ ก็จะเล่นไม่สนุกเอานะครับ นี่ครับสำคัญก็อยู่ที่เสียงนะครับ ให้ทุกคนปรับ ตามผมเลยนะครับ อันนี้ผมปรับ เป็น 40 นะครับ เพราะว่าเวลาเราอัดคลิปจริงๆนะครับ เราจะได้ยินเสียงของเกม เวลาเราเล่นเกมด้วย แล้วก็เสียงที่เข้ามาในคลิปของเรามันจะพอดีเป๊ะนะครับ เป็นแบบสมดุลไม่ต้องดังเกิน ไม่ต้องเบาเกินนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับทุกคน ก็ ไม่มีอะไรมากครับ ก็คลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้แหละสำหรับใครที่อยากดูคลิปอื่นอีกต่อไปก็อย่าลืมกดติดตาม แล้วก็กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ กดติดตามให้ก็ดีนะครับ
Alright, feel trapped in my mind, I can't escape even if I try to. Little too late, too weak and too kind. My heart is on fire and I'm burning alive, so I guess I'm not fine. Still trapped in my mind.